ครับวันนี้ก็เป็นห่วงเรื่องข่าวการปิดงานงดจ้างของบริษัทไดกินนะครับ ซึ่งมีคนงานเป็นจำนวนมากนะ พัน กว่าคนนะ พันห้าร้อย กว่าคนนะ ถ้าดูจากข่าวนะครับ ทนายก็ยังไม่ทราบข้อเท็จจริงทั้งหมดนะฮะ แต่ที่กังวลก็คือ เอ่อการ กินอยู่อาศัยของคนงานนะ เพราะว่าเขามีค่าแรงค่าอะไรนะครับ คือช่วงที่เขาปิดงานงดจ้างเนี่ยเขาไม่ได้อะไรเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยากให้คุยกันให้ได้กับสหภาพนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องพรบแรงงานสัมพันธ์นะครับ ส่วนการที่เราจะพิพาทกันเรื่องแรงงานเรื่องโบนัสอะไรเนี่ยก็สามารถตั้งโต๊ะเจรจาพูดคุยกันได้นะครับ ก็อยากให้ยุติพูดคุยกัน แล้วก็ทำให้ถูกขั้นตอน กฎหมายที่เกี่ยวข้องมีหลายส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพรบแรงงานสัมพันธ์นะฮะ ก็อยากให้เก็บหลักฐานไว้ทั้งหมดนะฮะไม่ว่าการงดจ้างปิดจ้างหรือการแจ้ง แต่ถ้าเราประท้วงเรื่องโบนัสอะไรด้วยความสงบเนี่ยก็ถือว่าเป็นการกระทำที่เป็นธรรมนะ แต่โรงงานเนี่ยถ้ามีเรื่องของการประกาศว่าจะหยุดแล้วก็จะปิดงาน งดจ้างเนี่ยมีกำหนดก็เป็นการกระทำที่ ต้องไปดูขั้นตอนจริงๆว่าถูกต้องไหมนะครับดังนั้นเสร็จสิ่งที่ฝากไว้นะฮะว่าสัญญาต้องเป็นสัญญานะครับ เขียนอะไรไว้พูดอะไรไว้ก็ต้องทำให้ได้นะฮะ ถ้าจะอ้างเรื่องทองราคาขึ้นอะไร คุณก็ต้องไปปรับเปลี่ยนอะไรให้เรียบร้อย เพราะว่าคนที่เขาทุ่มเททั้งชีวิตให้คุณนะนะเขาทุ่มเทไม่สายไม่ลาไม่ขาดเป็นสิบปี เพื่อจะทำสิ่งนี้มันเป็นเรื่องยาก และอย่างบริษัทคุณไม่ได้ขาดทุนนะฮะบริษัทคุณมีกำไรและกำไรเพิ่มขึ้นด้วยนะครับฉะนั้นเสร็จการที่คุณทำแบบนี้นะฮะก็ทนายเป็นห่วงนะครับ ก็เป็นห่วงเรื่องชื่อเสียงของธุรกิจคุณเอง เข้าใจนะฮะว่าการเรียกร้องเนี่ยเขาก็ไม่ได้เรียกร้องเกินไปกว่าข้อตกลงนะเป็นข้อตกลงที่สามารถพูดคุยเจรจากันได้ โรงงานก็คือโรงงานนะครับ บริษัทก็คือบริษัทแต่คนงานมีถึง หนึ่งพันห้าร้อย กว่าชีวิตนะฮะเขามีครอบครัวอีกหลายชีวิตที่จะต้องดูแลนะครับ ยังไงคิดให้รอบคอบนะครับ คือในฐานะการลงทุนหรือธุรกิจอะไรก็คิดให้เยอะนะครับ ก็อยากให้ทางบริษัทต่างๆ ให้คิดถึงเรื่องของเอ่อความเป็นมนุษย์นะฮะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ทนายก็ยืนยันเรื่องสัญญาต้องเป็นสัญญานะครับ เอ่อแต่เหนืออื่นใดพิพาทอะไรกันก็ขอให้เจรจากันให้ได้ ส่วนข้อเท็จจริงทั้งหมดของฝั่งโรงงานก็จะฟังความทั้งสองด้านนะฮะก็แต่อยากให้โรงงานกลับไปคิดนะครับ เพราะว่าคนไทยก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของคุณเยอะนะครับ แล้วคนที่เขามาทำงานให้คุณนะฮะไม่สายเวลาให้ขาดเป็นเวลาหนึ่งปีสามปีสิบปีเพื่อจะได้ตามข้อกำหนดของคุณเนี่ยเขาก็ทำเต็มที่ไม่ได้เรียกร้องเกินไปกว่านั้นนะฮะ นะครับ ถ้าคุณจะใช้วิธีแบบนี้เพื่อจะยุติข้อพิพาทนะฮะก็ คิดให้มันรอบคอบมันอาจจะได้ส่วนหนึ่งแต่อาจจะ ไม่ได้ส่วนหนึ่งหรือเปล่าเรื่องชื่อเสียงเรื่องแบรนด์นะฮะ ซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของคุณแต่ผมก็เห็นว่าโรงงานคุณมีกำไรมากขึ้นนะฮะที่คนงานเหล่านี้เขาทุ่มทุน บางคนเขาก็บอกว่ามันมีเรื่องของ เออไปย้ายฐานการผลิตไปที่อื่น หรือมีเรื่องของหุ่นยนต์ robot ที่จะมาทำแทนคน ก็ถ้าทำได้ก็ทำฮะจะได้ไม่เกิดข้อพิพาทหรือจะใช้ทรัพย์อะไรก็ทรัพย์ แต่ถ้าคุณสัญญาอะไรเขาไปแล้วก็อยากให้ทำตามสัญญานะครับ กฎหมายเขาถือว่าสัญญาคือสัญญานะฮะยังไงผมก็เป็นห่วงนะครับ คนงานเหล่านั้นนะครับ ยังไงทนายให้กำลังใจขอให้พูดคุยและเจรจาผ่านกัน ผ่านได้นะฮะให้พูดคุยได้ข้อยุติกันได้นะครับ ก็ให้กำลังใจ คนงานทุกคนนะฮะครับ สวัสดีครับ